โอ้ เสียงใหญ่ครับ เชลยตัวนี้ อยู่หลังกล้องเสียงดีพร้อมครับ ผมว่าเสียงใหญ่แหละ ถือว่าโอเคเลยครับ เสียงดีครับนกตัวนี้ ผมว่าเสียงน่าจะเป็นเสียงใหญ่เลยครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 10 นาทีครับ กว่าจะออกมาได้ กับดินดำครับมื้อนี้ นี่เป็นเชลยตัวที่ 13 ครับ ตัวที่ 13 ของดินดำนะครับ อดใจบ่ไหวแล้วครับ เรียกที่เขานำเขานำเขา เนี่ยครับ โอ้ หน้าตาโหดครับนกตัวนี้ หน้าตาดี สร้อยคอ สร้อยคอใหญ่ครับ เสียงนี่ผมว่าเสียงใหญ่แท้แน่นอนครับนกตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ กับเจ้าดินดำครับผม เชลยตัวที่ 13 ครับ สวัสดีครับ